สำหรับลูกค้านะคะที่ ซื้อเครื่องไปนะคะเป็น s23 Ultra นะคะ ถ้าสนใจติดฟิล์มนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบเป็นไฮโดรเจลก็ได้ค่ะ จะมี 2 แบบนะคะ เป็นไฮโดรเจลใสแล้วก็เป็นแบบด้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ ชอบแบบด้านตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
อืม
เวลาสัมผัสตัวนี้ ตัวหน้าจอมันจะไม่มีรอยนิ้วมือ
อืม
แต่ว่าใครที่แบบชอบลื่นๆ หรือว่าใช้งานง่ายๆ ดูหน้าจอง่ายๆ ก็จะเป็นแบบใส แล้วแต่ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ
แนะนำเป็นตัวด้านค่ะเพราะว่ามันจะป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าตัวใสค่ะใช่
แล้วความสวย
แล้วมันก็จะลื่น smooth กว่าแต่ว่าถ้าฟิล์มใสมันก็จะสีคมชัดกว่าค่ะใช่
อ๋อคมชัด
แต่ว่ามันก็จะไม่ทัดลื่นเท่าตัวฟิล์มด้าน
อืมแต่
ตัวฟิล์มด้านก็จะทัดลื่นกว่าแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่า
ราคาเหรอ
ราคา350 บาท
เท่ากัน
ใช่ค่ะ
ทั้ง S22 กับ
ใช่
S23
ใช่
ราคาเท่ากันใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันจะสั่งตัดตามรุ่นมันเลยค่ะ
โอเคงั้นเราเอาด้าน
ใช้เครื่อง ได้ค่ะทั้งสองเลยไหมคะ
ทั้งสองครับ
โอเค
อันนี้จะเป็นเครื่องตัดฟิล์ม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่โอเค
แสดงว่ามันไม่มีสำเร็จแต่เรา
ใช่ค่ะเขาจะมีแผ่นแบบนี้มาให้ค่ะมีใส่กับด้านแล้วทีนี้เราก็จะเอามาใส่เครื่องค่ะ
สามารถตัด อ๋อเครื่องก็จะทำการตัด
แล้วเราก็จะมาเลือกรุ่นค่ะเลือกได้ทุกรุ่นเลยมันจะมีจอแสดงผลให้เราคลิกเลือกได้
อื ม
มีทั้งฟิล์มข้างหน้าข้างหลังค่ะ
อืม
มีทุกรุ่นค่ะ ฟิล์มนาฬิกาฟิล์ม iPad ก็มี
อืม เออดี
แล้วพอเรากดคลิกเลือกแล้วเขาก็จะตัดออกมาตามแบบที่เราเลือก
เรียบร้อย
ก็จะทำความสะอาด
วิธีติด
ฟิล์มทำความสะอาดตรงหน้าจอก่อนค่ะแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดฝุ่นออก จากนั้นเราก็เก็บฝุ่นค่ะ อันนี้เราก็เอาฟิล์มออกมาค่ะตอนนี้มันจะมีอยู่3ชั้นตอนนี้ เราก็จะวาง ลงไปเลย
อันนี้มันจะลงถึงศอกไหม
ไม่ค่ะตอนนี้มันจะถึงตรงนี้
เหรอ แล้วมันต่างกันยังไงกับฟิล์มกระจก
ตัวนี้จะเป็นฟิล์มยืดหยุ่นกันกระแทกค่ะ จะไม่หนาเท่าฟิล์มกระจก
ครับ แล้วถ้า
แต่ว่ามันก็จะทัดลื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะแบบว่าถ้าเทียบกันกับฟิล์มกระจกมันก็จะแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนบ่อยเหมือนฟิล์มกระจก
ก็
แต่ว่าก็กันกระแทกได้ไม่ดีเท่าฟิล์มกระจกค่ะ แต่ว่ากันได้ระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลามันตกกระแทกมันก็ช่วยกระจาย แรงกระแทกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ว่าคือฟิล์มกระจกนี่มันจะกันกระแทกได้ดีกว่าแต่ว่าความคงทน
ใช่ มันจะหนากว่า แต่ว่าถ้าตกก็ฟิล์มก็จะแตกค่ะ ถ้าฟิล์มกระจกตัวนี้มันจะแบบว่า เขาจะใช้น้ำยาในการติดอะค่ะ
อืมมันต้อง
เราต้องปิดตรงช่องทุกอย่างดีๆอะค่ะ ถ้าปิดไม่ดีมันสามารถทำให้ ปุ่มพังใช้งานไม่ได้หรือว่าเครื่องเสียได้อย่างเงี้ย นี่ค่ะช่วยแบบว่าถนอมสายตาด้วย
ปกติแล้ว
ให้แสงไม่จ้ามาก
ถ้าใช้ปกติแล้วฟิล์ม มันจะใช้อายุใช้นานประมาณเท่าไหร่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
อันนี้5-6 เดือนเลยค่ะ6 เดือน แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยเดี๋ยวหนูลองใส่
อันนี้มีรับประกันไหม
ไม่ได้มีประกันค่ะ062ค่ะ1585125ค่ะ ร้านอยู่ตรงข้าม JAB ค่ะโรบินสัน101ค่ะ
เปิดออกมาแล้วนะครับ ดูหน้าตา สวยมากนะครับ เป็นสี ลาเวนเดอร์ สีม่วงอ่อนๆนะครับ สวยงามครับ น้องเขาก็จะตรวจดูมีรอยถลอก ของเครื่องไหมปกติไหมนะครับ หน้าตาของเครื่อง สวยงามครับ